สวัสดีครับ และพบกับกูแจ็คสเวย์ฮะ กับเก
I would like to see where.
ม Assassin's Creed Revelation นะฮะ เรามาตามหาพระไตรปิฎก part 3กันเลยดีกว่า Yeah bitch
Oh, does everyone in this city know I'm here already?
กด space bar hold แปลว่า fast walk นะฮะหรือว่าเดินเร็วนี่เอง เฮ้ยลุง ขออะไร ขอ5 บาท อุ้ย
When I first set out,
เอ้า มันขอ ตังค์ทำไมกูได้ตังค์วะ
violence was so far from my mind.
เอ้ ยขอบใจ
I sought wisdom. The contents of Altair's library.
เนี่ย
Not realizing it has been
อะไรอะจะต่อยผมอะหนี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 
No, I assumed as much.
จึ๊บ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  จึ๊บ
But I never expected to find Templars guarding it.
การเดินทาง นี้ โอ้ช่างรวยมากทำไมที่นี่คนรวยจัง แต่ละคนพก20ขึ้นเลยนะเออขอบใจขอบใจ
Small faction with dreams of restoring
หยิบมากไม่ดีฮะจะโดนทืบนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ซัดต่อยหัวกูหัวฝากไว้ก่อน
growing in number on his way out.
คืนกูฆ่าทหารตอนนี้กูภารกิจกูแพ้แน่
Is there no heir to the Ottoman throne?
เฮ้ย ตามทำไมวะ
Not just one, two angry sons.
ถามตามไม่สัตว์ถามถามถามตามไม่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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตามไหมวะไอ้สัตว์โอเคฮะเรียบร้อยฮะหนีเหมือนหมาเลยพี่ครับพี่ตอนนี้พระไตรปิฎกอยู่ที่ไหนอ่ะผมต้องการแล้วผมจะไปศึกษาธรรมผมจะเล่าให้แม่ฟังไม่คุยเลยสัตว์โว้ยยูซุปเธอซิมนี่พี่จะเดินไปไหนเนี่ยฮะถามมาเดินไปไหนเดินไปไหนวะอ้าวไอ้เหี้ยไม่ตอบไอ้สัตว์ไม่ตอบหมอฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลยอ้าวถึงแล้ว
Between the Templars and the Ottomans, you must stay busy.
กูถามอ่ะ พระไตรปิฎกอยู่ไหน กูก็ไม่รู้
Ezio, I barely have time to polish my blade.
You motherfucking face อู้ shot อ๋อทหารนะทหารหัวคุย
Must remember.
เสียบพุงก่อนเลย Attack Attack อู้แทงตับกูไหมอู้เย่โคตรเท่อะลันชนชนชนอะไรเกิดอะไรขึ้นทหารไล่อะไม่เป็นไรเราเอามาตะเพราะเราแหลกเกลือ มันแหลกฆ่ามัน
The whole city wakens to welcome you, Ezio.
โอเคฮะเราแหลกฮะไม่ต้องกลัวฮะ
First the regents,
เพราะผมแหลกครับ การโจมตีไม่เป็นผลนะ
now the rats.
แต่เพิ่ง มาตายทีหลัง
Ottoman soldiers have a special loathing for these Byzantine thugs.
<laughs> คุณจะเห็นคุณ
That gives us some breathing room.
เอ้ยเขากวาดนะ
How much?
เราก็ให้ติปเขา10 บาท
Just a little. They'll still kill you if you look at them wrong.
อ้าว เฮียมองหน้ามองหน้า
But they will feel bad about it later.
Touching.
ไอ้เฮียนี่มันพูด มากเลยเฮียเก็บปากไว้
It's not so bad, really.
กิน
For the first time in many decades, the assassins have a strong presence here.
ลำไยดีกว่า เฮีย โอ้ย
It wasn't always that way.
โอ้ที่ข่มขืนกูนี่หว่า
Under the Byzantine Emperor, the assassins were hunted down
บอกว่าอย่าขวาง ไงขวาง
and killed on the spot.
แล้วกูได้ตังค์เนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
We're almost there.
พกตำเฮียอะไรพก7 บาทบ้าปะเนี่ย จะต่อยกูอีกต่อยกูอีก กลัวครับกลัวครับแม่งกลัวเราอะ มันหาว่าเราเป็นคนขโมยเม็ดมังคุดมันนะ7 เม็ดนะ แล้วก็ลุมกระทืบกู7 คนไอสัตว์เยอะไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
This way.
แม่งเอ้ยกูมีปืนมาเนี่ยไอสัตว์ตามมาพ่ออ่ะ ได้แล้ว50 บาท Enter the Assassin HQ นะอยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ ชิปหายประตูหนีบมือ ปึ๊บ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 อย่างลบอย่างลบปึ๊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 บพ่อ
Stay away, assassin.
เอาแล้วตอนนี้ก็คุยเรื่อง พระไตรปิฎก
It is an honor to find such fast friends so far from home.
ฮะ วางอยู่ตรงโต๊ะ4 เล่มนะ กับ4คนเนี่ยที่ศึกษาธรรมเอ้ย
You see, brothers,
โอ้ยนี่แม่งจมูกเบี้ยว
our mentor is not afraid to be open with pupils.
เฮีย
Do not worry.
นี่
I will not make a hatchet of you.
จะเล่าให้พระไตรปิฎกอะ มีประวัติที่มาไอ้สัตว์
Ezio and I were ambushed on the way here.
มันจะแย่งกูคุยกับพ่อมึงวะ
I'd like some of you to do a sweep of the area. Hey, man!
อ่ะ เล่าเลย กูยังไม่ได้เล่าเลยมึงจะลุกไปไหน
And you, Ezio, your weapons and armor are in a pitiful state.
มึงอะปัญญาอ่อน เอาเหี้ย ด่ากูอีก โอเค skip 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 โอเคนะตอนนี้มันก็มอบภารกิจให้เราแล้วแล้วก็รีบไปทำเลยดีกว่าเอ้ยพระไตรปิฎกข้อเล่มสีทอง เปิดประตูไปกด shift นะฮะ ไม่ใช่ shift หายประตูหนีบ city ไปให้ไปข้างบนเหรอ ได้ ถ้าเรื่องจริงเป็นอย่างนี้ได้ ผมรู้นะว่าคุณจะปีนไปดูอะไร บางคนก็อาจ เอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมคิดว่า ถ้ากูมีวิชานี้ กูคงปีนดูสาวๆนะ <laughs> เร็วดี เงินไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย สาวๆเนี่ย มันอยู่ข้างล่างอะ อึ๊บ ฮึบ อู้ ลุง ผมขอ4 ชิ้น ลุงจะให้3 ชิ้น Repair แปลว่าซ่อม ammo เกาะฮะ แล้วก็ซื้อนี่ฮะ เกาะกันไหลฮะ กันไหปลาร้าเพราะไหปลาร้าเราเหม็นนะ โอเคเรียบร้อยฮะซื้อเกาะแล้ว ฟึมชิวฟิวชั่นเรียบร้อยเป็นไงล่ะเท่ปะล่ะ มองเฮียลุง โอเคแล้วก็ไปจุดอะไรเอ่ยเอ้ยจุด ไอ อะไรวะเฮียจำไม่ได้แล้ว จุดตกใจ
Praise the heavens! We feared.
บ่นเฮียอะไรสัตว์ กด skip ได้นะฮะ ไอที่กด skip ไม่ได้เฉพาะเราเป็น ไอนั่นอะ ไอมนุษย์หนวดอะฮะงงอะดิกูงง เฮ้ยโหลด save ไหมวะไอสัตว์ ควรอะฟังป่ะ ถอยเลยดีกว่า นี่กูคุยกับใครวะเนี่ยเฮีย เรียบร้อยโหลด save เรียบร้อย มันให้ตามไปไหนอะ โอ้ยเฮียทางเดินเรียบไม่มีอะไรสัตว์ เฮ้ย เมื่อกี้ทำไม
Think of the hook blade as an extension of yourself, Ezio.
ผม เกาะมันเป็นในนั่นวะ เนี่ยเห็นนะไม่มีอะไรงอกมาด้วย โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยลื่นเลยสัตว์เอาใหม่เอาใหม่ไม่เท่เลยโว้ยเอ้ยเสียชื่อซีโอเลย ฮึบ เอา อ๋อกระโดดแล้วกดชิป อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Come on Where do you going มึงจะไปไหน อ๋อเหี้ยตกใจนึกว่าให้โดด เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นอะไรวะเนี่ย อ๋อช่างมัน ไม้จิ้มฟันของคนเองไง อึ๊บ ไปไหนอะ กึบกึบ กึบ อุ้ยไงขั้นเสียแล้วขั้นเสียแล้ว เอ้ยมองไรมองไร กูขั้นเสียแล้วสัตว์ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้อ้าวเฮียเอ้ยเปลืองเฮ้ยเฮียแหลก
You think I cannot make this one? Didn't break a sweat.
What the fuck ให้กูทำไงให้กูกระโดดขึ้นโคมไฟแล้วก็กดชิปเหรอ ฮึบ yeah bitch ไงล่ะไงขั้นเซียนแล้วกูขั้นเซียนแล้วไอ้น้องกาก ไหนมาดี มึงโดดไปไหน เย็ดนี่ขั้นเซียนแล้ว นี่ วิ่งแข่งเลยดีกว่าใช้100 เมตรเอาไหม ขโมยแอปเปิลแล้วก็วิ่งอ่ะใช้100 เมตรอ่ะกล้ามาเอาไม่กล้าไม่กล้าพูด อึ๊บ เฮ้ย สเปียร์ ผู้ชายเฮียว่าใส่กระโปรง เอ้าเราก็ใส่นี่มา ไม่เป็นไรเราใส่บ็อกเซอร์และคิตตี้อยู่ในนี้นะไม่ต้องกลัวว่าจะโป๊ะ จุดเต็มที่เนี่ย
Watch and learn, Ezio. We call this a hook and run.
เอซิโอเดี๋ยว ก่อน ไอ้ชี้นี่แม่งแปลกๆแม่งเป็นอาเบะแน่เลยลองต่อยมันก่อน
Sprint at your opponent, and just as you reach him,
เอ้าเ มื่อกี้มึงทำอะไรวะ
use the hook blade to slip by.
ให้เล่นท่าเหรอ ให้กด อะไร เอ้า ทำไมกูทำครั้งเดียวมึงมันตายห่าเลยอะเพื่อน <laughs> เฮียลุกมาให้กูฝึกก่อน เอ้า อุ๊บโอ้ฟื้นมาจากนรกอะถ้าเคาน์เซอร์ปลุกมา เอาใหม่เอาใหม่ กดแท็บกด มันให้กดแท็บทำไม แท็บพ่องนั่นแมปไอ้สัตว์ อึ๊บ เอ้า ดูดิ คนไทยบินได้ เอ้าเฮียมาแล้วกูจะผ่ามันเนี่ยเฮียแม่ง ไม่ให้กูใช้อาวุธอะ หรือว่าให้ใช้หมัดธรรมดา เอ้า ไอ้เฮียมันก็บินนะ ดูดิ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮียลุกขึ้นมาก่อน สัตว์ ลุกมาก่อน ไอ้เฮียมึงก็ให้กดกูกดรันนี่หว่า เนี่ยไอ้เฮียมันก็กระเด็นนะ ดูดิ อู้ ไอ้เฮียแม่งตัวละครอย่างกับอะไรก็ไม่รู้ผอมเกิน โดนนิดเดียวแม่งปิวไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ทำไม มึงขึ้นแล้วมึงทำไมมึงไปง่ายวะทำไมกูขึ้นแล้วแป๊บเดียวแม่งกระเด็นเลยสัตว์ ให้กดแล้ว Shift to perform อ่ะอ้าวไอ้เหี้ยอ่านไม่ทัน มันให้กดแล้ววะ ให้กด Shift ธรรมดา Hook and run วิ่งแล้ว hook เหรอ Butcher hook เหรอ hook มา ulti เลยฮะ กดไงอ่ะ พอกดค้างกด shift เอ้า ไอ้เฮียนั่นตัวไก่ก็ยืนเมาแล้วโดนเราเล่น เอ้า เชี่ยเนี่ย โอเคฮะเพื่อความเกรียนนะเพื่อความสะดวกนะ กูดู YouTube โอเคฮะตัดกลับมาอีกทีฮะกูไม่ต้องดู YouTube อะพอกูกด stop ปั๊บแม่งทำเป็นปั๊บ มันให้กด shift ค้างนะโหลืมอ่านนะพูดง่ายๆลืมอ่านโทษทีนะโทษที นี่ไงไงล่ะไงล่ะไงล่ะ งงดิสัตว์เลยนี่นี่นี่ขออีกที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 เอ้า สัตว์เฮ้ยขออีกทีขออีกทีพี่ขออีกที อู้ปิวเลยฮะ พี่เรียบร้อยแล้วผมเล่นไปแล้ว
The standard Ottoman hook blade has two parts.
บนเฮียไอ้ตุ๊ด โอเค โอ้เย่ ปึ๊บฟึบเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคฮะแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ part นี้หาพระไตรปิฎกไม่เจอเลยแม่งเซ็งชิบหายเลย เดี๋ยวเจอ part หน้า